สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีดาว โยกย้ายนะครับด้วยกันทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันนะครับได้แก่ดาวพระพุธนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีการโยกย้ายด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คือดาวพระอาทิตย์เนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับก็สถิตอยู่ในราศีธนูนะครับเจ้าเรือนปุตตะของลัคนานะครับ ทำให้ช่วงที่ผ่านมาต่อเนื่องตั้งแต่ธันวามานะครับจนถึงเดือนมกราคมนี้เนี่ยพอดาวประจำตัวอยู่ใน เรือนปุตตะของลัคนานะครับทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย มีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นกับชีวิตหรือได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของเกณฑ์เรื่องของการได้รับรายได้เสริมเกิดขึ้นมานะครับตั้งแต่ช่วงธันวาคมที่ผ่านมามาแล้วนะครับจนถึงณเดือนมกราคมนี้ตรงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่ดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ และหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะมีการยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีมังกรนะครับซึ่งในราศีมังกรเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนของอรินะครับทำให้ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะเจอกับเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคเกิดขึ้นได้ในชีวิตนะครับหรืออาจจะต้องเข้าไปแก้ไขเรื่องของกิจการงานนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ในช่วงนั้น แล้วก็จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านไปอยู่ในราศีมังกรเจ้าเรือนอรินะครับก็จะไปอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ดาวพระเสาร์นะครับคือพอพระอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนของ การงานนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนของ สหัชชะคือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อประสานงานต่างๆเรื่องของ ภาระหน้าที่เรื่องเรื่องของงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยทำให้ใน เดือนนี้เนี่ยหลังจากวันที่ สิบสี่ ไปนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์เองอาจจะต้องมีการปรับปรุงมีการแก้ไขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาระหน้าที่เรื่องของงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับแต่ว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมเนี่ยดาวพระศุกร์ท่านก็มีการเดินถอยหลังออกจากราศีมังกรทำให้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์กับดาวพระเสาร์ดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะครับก็ส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าอยู่ในเรือนของอรินะครับทำให้ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ ต้องปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาต่างๆหรืออาจจะเป็นเรื่องของกิจการงานของตัวเองนะครับตรงนี้ ให้มีความต่อเนื่องให้มีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆตรงนี้ก็ส่งผลส่งเกณฑ์ที่ดีนะครับซึ่งดาวให้ให้กำลังที่ดีนะครับของดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนอรินะครับก็จะทำให้กิจการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยครับมีเกณฑ์มีความก้าวหน้ามากขึ้นในช่วงหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูพีจะมาพูดเจาะเป็นเรื่องๆไปเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ก่อนที่ครูพีจะเจาะเรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็ฝากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งจากการแจ้งเตือน ของ ช่องของครูพีไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยจะมีดาวใหญ่เนี่ยมีการยกย้ายด้วยกันทั้งหมดสามดวงด้วยกันนะครับก็มีดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระราหูและดาวมฤตยูนะครับ เดี๋ยวสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวครูพีจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายดาวใหญ่ทั้งสามดวงเนี่ยมาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับตรงนี้ยังไงก็กดติดตามนะครับกดเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับจะได้รับชมรับฟังเรื่องราวต่างๆที่จะมีผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับว่าจะเป็นไปในทางที่ดีไม่ดีอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องดาวใหญ่ทั้งสามดวงนี้ที่จะมีการโยกย้ายนะครับ ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวครูพีจะพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้นะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวพระพุธนะครับช่วงต้นเดือนนะครับก็ยังคงอยู่ที่ราศีมังกรก็คือเจ้าเรือนอรินะครับทำให้การเงินนะครับต่อเนื่องมาจากเดือนธันวาคมมาจนถึงเดือนมกราคมนี้ การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะต้องจับจ่ายออกไปเกี่ยวกับเรื่องของภาระเรื่องของหนี้สินต่างๆเรื่องดอกเบี้ยนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของรายจ่ายนะครับตั้งแต่ช่วงธันวาคมที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงเดือนมกราคมนี้ทำให้มีปัญหาเรื่องของการเงินความสำเร็จตรงนี้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นได้กับดวงชะตานะครับในช่วงนี้ยังไงก็เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก่อนวันที่สิบสองมกราคมเนี่ยก็ให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย บริหารจัดการเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีๆนิดนึงนะครับด้วยความรอบคอบนะครับซึ่งหลังจากวันที่สิบสองมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธดาวการเงินเนี่ยท่านได้มีการเดินถอยหลังนะครับมาที่ราศีธนูนะครับถอยมาอยู่ที่เจ้าเรือนปุตตะของลัคนานะครับทำให้ เรื่องของการเงินรายได้นะครับ ประเภทพวกรายได้เสริมนะครับ ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะได้ไปทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ล่วงหน้าแล้วนะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากรายได้หลักของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับ ก็จะทำให้มีรายได้เนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้น มีความสำเร็จเรื่องการเงินเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แม้ว่าดาวพระพุธเองท่านจะเดินถอยหลังก็ตาม แต่ว่าก็ท่านก็ถอยมาอยู่ในเรือนซึ่งให้คุณกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ตรงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้มีรายได้เสริมเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นมาได้ในช่วงหลังจากวันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็วันที่ สิบหก มกราคมเนี่ยดาวพระอังคารนะครับ ท่านก็จะมีการยกย้ายเหมือนกันนะครับ เข้ามาอยู่ที่ ราศีธนูนะครับ อยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ ตรงนี้พอวันที่ สิบหก ดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวพระพุธตรงนี้ ดาวคู่นี้นะครับ เป็นดาวคู่ซึ่งต้องบอกว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะครับ เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ตรงนี้ คือการได้มาของรายได้ของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ก็ต้องรู้จักพูดรู้จักคุยนะครับ นิดนึง ก็อันนี้ครูก็ ให้แนวทางกับชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้นะครับ ว่าถ้าวันที่ สิบหก มกราคมไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็การหารายได้เสริมเข้ามาในในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยก็ต้องใช้คำพูดให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าดาวคู่นี้อาจจะเกิดทำให้มีปัญหาเรื่องคือพูดแล้วอาจจะมีการ ไม่เข้าใจกันนะครับ อาจจะทำให้เกิดเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ หรือมีเกณฑ์อาจจะมีการทะเลาะกับบุคคลซึ่งมีอายุน้อยกว่านะครับ เป็นคนที่เด็กกว่า ตรงนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวังในการสื่อสารกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ อาจจะคุยกันแล้วไม่เข้าใจเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ แล้วก็หลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยซึ่งอยู่ในราศีมังกรเนี่ยท่านก็จะเดินถอยหลังเหมือนกันนะครับ เข้ามาอยู่ที่ราศีธนูนะครับ ก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธ ดาวพระอังคารนะครับ ดาวสามดวงนี้อยู่ในเรือนปุตตะของลัคนานะครับ ทำให้ เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นี้นะครับ คือมีดาวพระอังคารเนี่ย ดาวพระอังคารเองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย เจ้าเรือนสุภะด้วยนะครับ ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะครับ พออยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวการเงินนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์ก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องของสังคมนะครับ ทำให้ หลังจากวันที่ สิบเก้า มกราคมเนี่ยในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่ อาจจะมีการ หยิบจับนะครับซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติมเข้ามานะครับอาจจะเป็นประเภทพวก ยวดยานพาหนะบ้านที่ดินนะครับต่างๆเหล่านี้หรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็จะให้การสนับสนุนด้วยเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของรายได้เรื่องของการเงินนะครับสนับสนุนเรื่องของเรื่องของการงานด้วยนะครับตรงนี้เรื่อง ในช่วงหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปก็เรื่องฐานะเรื่องของการเงินก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีการ ได้รายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปจับจ่ายซื้อสิ่งของที่ ถูกอกถูกใจของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ เรื่องต่อมานะครับครูพีจะพูดถึงเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้นะครับดาวการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยท่านก็อยู่ในราศีมังกรนะครับอยู่ใน เรือนอริของลัคนานะครับตั้งแต่ช่วงธันวาคมเป็นต้นมาและต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมกราคมนี้นะครับพอการงานอยู่ในเรือนของอรินะครับก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะต้องมีการ แก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของงานภาระหน้าที่ของงานนะครับหรือมีการที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของกิจการงานใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตาในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะครับจะต้องมีการ ค่อนข้างจะมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานตรงนี้นะครับเพราะว่าพอดาวการงานเนี่ยอยู่ในเรือนอรินะครับอยู่ในเรือนของราศีมังกรเนี่ยซึ่งดาวพระเสาร์เองเนี่ยเป็นเกษตรเจ้าเรือนพอดาวคู่นี้อยู่ร่วมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของความ ความอึดอัดนะครับความ วิตกกังวลส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะรู้สึกมีความผิดหวังนะครับบางสิ่งบางอย่างในในการทำงานตรงนั้นเกิดขึ้นได้แต่ครูพียังมองว่าเรื่องของงานในในเดือนช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยงานที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำอยู่แล้วก็ต่อสู้อยู่ตรงเนี้ยอาจจะเกิดความท้อแท้ใจเกิดขึ้นมาบ้างนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะมากระทบจิตใจบ้างแต่ครูพีมองว่างานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นงานที่มีการเริ่มทำแล้วก็เป็นงานที่จะนำผลประโยชน์มาให้กับชาวราศีสิงห์ได้เนี่ยใน ช่วงวันข้างหน้าต่อๆไปนะครับเพราะว่าในวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยเนี่ยนะครับท่านก็จะ ยกเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้ามกราคมเองเนี่ยดาวพระศุกร์เองเนี่ยการงานเนี่ยท่านถอยหลังมาอยู่ในราศีธนูเช่นกันก็คือเป็นเรื่องของ การงานใหม่ๆนะครับแล้วก็อยู่ในเรื่องของการเงินด้วยงานใหม่ๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับที่ได้เริ่มต้นทำเอาไว้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของ มีคนติดต่อประสานงานเข้ามามีคนทางไกล ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมา ส่งเสริมมาสนับสนุนหรือมีการมาตกลงเจรจากันนะครับเรื่องของงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยว่าอาจจะให้มีการตกลงตกตกลงทำสัญญาร่วมกันเพื่อที่จะให้มีงานเนี่ยทำร่วมกันก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไป ลักษณะดาวที่เดินถอยหลังมานะครับดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารเดินหน้าไปเจอกันในราศีธนูนะครับตรงนี้ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาว คู่มิตรกันอยู่แล้วบ่งบอกว่าเรื่องงานตรงนี้พอเข้าเดินปุตตันเนี่ยก็จะได้อาจจะได้คู่ค้าหรือคู่หุ้นส่วนคู่มิตรที่ดีนะครับเข้ามาติดต่อเจรจาเรื่องการงานให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นในดวงชะตาในช่วงหลังจากวันที่สิบเก้ามกราคมเป็นต้นไปนะครับ เรื่องต่อมานะครับครูพีจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในเรือนอริของลัคนาเนี่ยก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาตรงนี้แต่ว่า เรื่องของอุบัติเหตุของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนนี้เนี่ยตามดวงดาวที่โคจรอยู่ณเวลานี้เนี่ยครูพีมองว่าน่าจะไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเว้นเสียแต่ว่าในดวงชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย อาจจะมีดาวซึ่ง มีดาวพระอังคารหรือดาวพระอาทิตย์เนี่ยตั้งรับอยู่ในราศีมังกรอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบเป็น แต่ละคนไปนะครับว่าพื้นดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยมีดาวตรงนี้ตั้งรับอยู่หรือเปล่าถ้ามีดาวตั้งรับอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้กับดวงชะตานะครับแต่ถ้าไม่มีดาวตั้งรับตรงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้ในในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตรงนี้ก็ยังไงก็ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพ เรื่องของร่างกายให้ดีๆนะครับในช่วงเดือนนี้แต่ว่าลักษณะของดาวพระพฤหัสเนี่ยซึ่งท่านก็มาอยู่ในราศีกุมและเล็งลัคนาอยู่เนี่ยท่านก็เป็นดาวซึ่งค่อนข้างจะ คุ้มโทษคุ้มภัยของชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่แล้วก็ถือว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะทำอะไรนะครับอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างแต่ว่าครูพีมองว่าจะสามารถผ่านปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ย ไปได้ดีนะครับในช่วงนี้ของดวงชะตา เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะครับความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวพระราหูนะครับซึ่งดาวพระราหูเนี่ยก็สถิตอยู่ที่ราศีพฤกษ์นะครับอยู่ในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมาก็ต่อเนื่องแล้วนะครับมา ค่อนข้างจะยาวนานแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวในปีนี้เนี่ยก็จะมีการ ยกย้ายราศีนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในราศีพฤกษ์เนี่ยก็อยู่ในช่วงของฤกษ์โจโรฤกษ์นะครับทำให้เรื่องของ ความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับครูพีก็มองว่าความรักเนี่ยในช่วงเดือนนี้เนี่ยซึ่ง ดาวพระอังคารก็เล็งดาวพระราหูอยู่นะครับแล้วก็ดาวประจำตัวก็อยู่ในเรือนอริของลัคนานะครับตรงนี้ ก็ต้องเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้เกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามนะครับซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยอาจจะเป็นผู้กระทำเองนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับตรงนี้จะเกิดก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับทำให้เรื่องของครอบครัวนั้นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะครับในช่วง วันที่สิบหกมกราคมเนี่ยซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยท่าน ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเจอร่วมกับดาวพระพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวคู่ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของครอบครัวนั้นเกิดเรื่องของปากเสียงกันเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังไงก็บริหารจัดการชีวิตของตัวเองให้ดีๆนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็เรื่องของมือที่สามยังไงก็ถ้าไม่ไป มีบุคคลอื่นนะครับหรือไปเจ้าชู้เกิดขึ้นมาเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ครูพีก็เตือนไว้ให้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนโสดนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ยังไงในช่วงเนี่ยตั้งแต่เดือน แปดพฤศจิกายนเป็นต้นมาแล้วจนเข้าธันวาและเดือนมาเข้าเดือนมกราแล้วเนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านก็ เล็งลัคนาเป็นดาวซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ซึ่งให้คุณนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยแล้วก็ เป็น เจ้าเรือนมรณะด้วยก็ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในช่วงสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาจนต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมกราคมเนี่ยชาวราศีสิงห์เองก็มีเกณฑ์บางคนก็อาจจะมีการเลิกรากับ แฟนไปนะครับเป็นคนที่พูดคุยกันอยู่แล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีการพบ กันมีการคุยกันสื่อสารกันมาสักระยะหนึ่งและต่อเนื่องมาถึงเดือนนี้นะครับแต่ว่าคนที่เป็นคนโสดของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมี บุคคลที่สามเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่ในดวงชะตานะครับตรงนี้เนี่ย ครูพีมองว่าตัวชาวลัคนาราศีสิงห์เองซึ่งเป็นคนโสดเนี่ยก็คงจะมีการคุยมีการคบกับอีกคนหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้ก็ครูพีก็ฝากเตือนเอาไว้ต้องระมัดระวังนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นได้นะครับเหมือนกันก็คือ หลังจากวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยพอดาวคู่ พระอังคารกับพระพุธเนี่ยอยู่ร่วมกันเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องของ คนรักคู่ครองนะครับซึ่งมีเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตนะครับตรงนี้ก็เตือนชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับว่าให้ก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับตรงนี้เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยในช่วงเดือนนี้ด้วยเนี่ยดาวพระเกตุท่านก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูดาวคู่ครองด้วยเนี่ยเป็นคนที่อาจจะปุ๊บปั๊บเข้ามานะครับแล้วก็แสดงตัวค่อนข้างชัดเจนก็เลยเกิดปัญหาขึ้นหรือเป็นคนซึ่งอาจจะมาจากต่างถิ่นนะครับต่างถิ่นต่างแดนคนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นกับในดวงชะตาตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับยังไงก็ประคับประคองนะครับสำหรับคนที่อาจจะ มีคนคุยอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังเหมือนแบบหาตัวเลือกเพิ่มเข้ามาในชีวิตครูพีบอกได้เลยว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับจะเกิดปัญหาทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ในช่วง หลังจากวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยเป็นต้นไปนะครับในดวงชะตาบ่งบอกไว้อย่างนั้น สรุปโดยรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้นะครับคือช่วงต้นเดือนนี้นะครับดาวประจำตัวเนี่ย อย่างที่ครูพีบอกแหละอยู่ในเรือนอริของลัคนาก็ด้านสุขภาพก็ต้องระมัดระวังแล้วก็จะต้องมีการเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ดำเนินการหรือได้ทำมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้หยิบจับโปรเจกต์หรืองานใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้โดยที่อาจจะมีบุคคลอื่นนะครับหรือหน่วยหน่วยงานอื่นเนี่ยเข้ามา คอนแทคมาติดต่อด้วยเพื่อให้ทำงานร่วมกันนะครับตรงนี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีการจับจ่ายเรื่องของเงินเนี่ยออกไปค่อนข้างมากในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะครับแล้วก็พอหลังจากช่วงครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยสักวันที่สิบเก้ามกราคมไปแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีความคล่องตัวมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งของถูกอกถูกใจของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะเป็นประเภทหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินก็ได้นะครับมีความเป็นไปได้ในดวงชะตาตรงนี้นะครับเกิดขึ้นได้แต่ว่า ในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของเงินเนี่ยเข้ามาตำแหน่งนี้เนี่ยก็อยู่ร่วมกันเนี่ยครูพีก็มองว่ายังให้คุณนะครับแต่ว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะครับในเมื่อดาวถอยเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยมันก็จะต้องเดินหน้าต่อในเดือนหน้าเนี่ยยังไงคอยติดตามครูพีให้ดีๆนิดนึงนะครับว่าพอดาวมีการเคลื่อนย้ายแล้วเนี่ยลักษณะของอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องตัวเองเรื่อง หลักทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีความเป็นไปยังไงในดวงชะตานะครับยังไงก็ติดตามครูพีเอาไว้แล้วเดี๋ยวครูพีจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆเพิ่มเติมขึ้นให้นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ อันนี้ก็แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังดีอยู่แต่ว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์คนรักคู่ครองนะครับทั้งคนโสดแล้วก็ คนที่มีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วก็ครูพีก็เตือนนิดนึงนะครับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อาจจะเจ้าชู้เนาะเอ่อมีมือที่สามเข้ามาแล้วก็อาจจะไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับเขาด้วยนะครับตรงนี้เตือนไว้เลยว่าจะเกิดปัญหาขึ้นจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในดวงชะตาเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าชาวราศีสิงห์เองเนี่ยไม่มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นในดวงชะตาหรือว่าในพื้นดวงชะตาเนี่ยไม่มีเรื่องตรงนี้ตั้งรับอยู่แล้ว โอกาสเกิดขึ้นก็จะน้อยนะครับ ก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับชีวิตครอบครัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วและคนโสดนะครับ ตรงนี้ก็ครูพีก็ต้องฝากเอาไว้นะครับ อันนี้คือเรื่องราวต่างๆในเดือนมกราคมนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ครูพีก็ฝากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับไงก็ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์กับครูพีนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อมีอะไรอัปเดตเนี่ยครูพีแจ้งเตือนไปเนี่ยอัปเดตไปเนี่ยจะได้มารับชมรับฟังกันว่าเรื่องราวในชีวิตเนี่ยจะมีความเป็นไปอย่างไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เรื่องราวทั้งหมดตรงนี้ก็ครูพีก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็รอเกี่ยวกับเรื่องของดาวใหญ่ย้ายทั้งสามดวงนะครับ เรื่องของดาวพฤหัส ดาวพฤหัส ดาวพระราหู และดาวมฤตยู เดี๋ยวครูพีจะทำคลิปแยกตรงนี้มาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยได้รับชมรับฟังกันว่ามีผลดีมากน้อยยังไงกับดวงชะตานะครับ ส่วนใครที่ต้องการอยากจะรู้เรื่องของพื้นดวงชะตาตัวเองนะว่าดีหรือไม่ดียังไงยังไงก็ ติดต่อครูพีมาได้ทางไลน์นะครับ เพื่อที่จะขอคำพยากรณ์ส่วนตัวนะครับ นัดคิวกันก่อนล่วงหน้านะครับ ครูพีจะได้แจ้งเรื่องรายละเอียดไปว่า จะดูกันแบบไหนยังไงตอนไหนยังไงนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เรื่องราวทั้งหมดของเดือนมกราคมนี้ ในเดือนมกราคมนี้นะครับ ครูพีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงเวลานี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ